ไอ้จ๊อดไรเดอร์นั่งร้องไห้ฟูมฟายหลังจากที่ถูกแฟนสาวบอกเลิก ไอ้จ๊อดไปรับไปส่งแฟนสาวไปทำงานทุกวัน บางวันก็รถติด อากาศก็แดดร้อน บางวันฝนตกก็พากันเปียก ขับรถลุยสายฝนจนแฟนสาวเริ่มเบื่อหน่าย และฟางสุดท้ายก็สิ้นสุดลง แฟนสาวตัดสินใจบอกเลิกกับไอ้จ๊อดฉันไม่อยากนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์เธออีกแล้ว ไอ้จ๊อดร้องไห้เสียใจคร่ำครวญ เพราะฉันไม่มีรถใช่ไหม เธอจึงจากฉันไป หลังจากได้สติ ไอ้จ๊อดรีบคว้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจบิดรับงานอย่างไว ไอ้จ๊อดรับงานทุกออเดอร์ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย ไอ้จ๊อดก็อดทน ไปส่งอาหารด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ในใจเต็มเปี่ยมไปด้วยเป้าหมาย พอมีเงินเก็บจำนวนหนึ่ง ไอ้จ๊อดก็ไปขอสินเชื่อกับเต็นท์รถหลายที่ แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาทุกครั้ง เพราะอาชีพไรเดอร์ผ่านไฟแนนซ์ยากนั่นเอง ไอ้จ๊อดหมดหวังความฝันพังทลาย ก่อนทุกอย่างจะดำดิ่งลง เสียงและแสงแห่งความหวังก็ได้สาดส่องลงมา เซลล์สาวสวยจาก fincar ก็ได้เสนอความหวังให้ไอ้จ๊อดอีกครั้ง และได้อธิบายขั้นตอนการออกรถด้วยวิธีที่ง่ายและไม่ยุ่งยาก วันต่อมาทางด้านอดีตแฟนสาวของไอ้จ๊อดก็ได้เดินออกจากตึกหลังเลิกงาน ไอ้จ๊อดโบกมือให้แฟนสาว เธอหันไปมอง และรีบเดินไปทางนั้น แต่ทว่า จากใบหน้าที่เบ่งบานกลับถูกส้นสูงขยี้แทบไม่เหลือซาก ก่อนที่ไอ้จ๊อดจะดำดิ่งเข้าวนลูปแห่งความเศร้าอีกครั้ง ก็มีหญิงสาวโบกมือเรียกรถ ไอ้จ๊อดรู้ทันทีว่ายังไงงานก็ต้องมาก่อน แต่ทว่าคนที่หญิงสาวโบกก็คือแกร็บไบค์หญิงสาวกระโดดควบขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปต่อหน้าต่อตา นี่แหละหนาชีวิตไอ้จ๊อดน่าสงสารจริงๆ